สาวๆท่านใดที่มีปัญหาและอยากจะลดนอนอหรือลดไขมันที่ส่วนเกินตามเอวตามขาตามแขนเนี่ยวิธีง่ายๆ วันนี้ Emma จะมาแชร์ แล้วมันเป็นสิ่งที่ Emma ทำอยู่เป็นประจำแล้วทำทุกวันนะคะ เน้นๆเลยก็คือการกินนะคะ ถ้าวันนี้เรากินดีเราก็จะได้รับสารอาหารที่ดี แต่ถ้าเรากินไม่ดี เช่นอะไร ข้าวแป้งน้ำตาลของมันของทอดอาหาร process ไส้กรอกแฮมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอาหารที่แปรรูปนะคะ จะให้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องทานพวกไก่เนื้อหมูปลา อะไรที่มันของสดโดยที่เราไม่ต้องไปผ่านวัฒน การทำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะดีนะคะ ผักผลไม้ต้องกินแต่ ผลไม้เนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าถ้าค่าน้ำตาลของมันน่ะเยอะเช่นส้มอย่างเงี้ยค่ะ สับปะรดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากินเยอะเกินไปมันสามารถทำให้เราเป็นเบาหวานได้อนาคตเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราจะมา Emma อยากจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่า ถ้าวันนี้อยากมีสุขภาพดีแค่เริ่มง่ายๆ แค่ว่าการกินนะคะ อย่างที่ Emma บอก เวลาเรากินเนี่ยค่ะ ให้กิน อันนี้สมมติว่าเป็นจานนะคะ จานหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นพวกผักสีรุ้งไม่ว่าจะเป็นผักอะไรทุกอย่างเนี่ยสีรุ้งดีค่ะ เพราะร่างกายของเราชอบนะคะ ผักอะไรที่เป็นสีรุ้งแล้วมันจะไปทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของเราดีด้วยนะคะ โปรตีนนะคะ โปรตีนก็กินไปด้วยนะคะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยไร้ไขมันจะดีที่สุด โปรตีนเช่นอกไก่เนื้อปลานะคะ เนื้อวัวนะคะ เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้นะคะ แต่เนื้อหมูก็มันจะค่อนข้างที่จะย่อยยากนะคะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องการย่อยก็ไม่ต้องกินไม่ต้องทานเนื้อหมูเพราะเนื้อหมูเนี่ยเป็นอะไรที่ย่อยยากมากกว่าเนื้อวัวนะคะ แล้วก็ใครที่ ชอบกินพวกอันนี้ด้วยค่ะ ก็จะมีพวก carb นะคะ carb นี่ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ กินแค่ถ้าจะวัดให้ดีก็คือกินเท่ากำปั้นของตัวเองกำลังดีนะคะ บางคนบอกโอ้ยฉันขาดของหวานไม่ได้ ก็กินผักเยอะเนี่ยพวกไฟเบอร์เนี่ยสิ่งที่มันจะช่วยทำให้ เวลาเรากินพวกข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้เหมือนไปคลุมพวก น้ำตาลที่เรากินเข้าไป พวก carb พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะมาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมน้ำตาลแบบรวดเร็ว เพราะว่าอะไร เพราะเรามีใยไฟเบอร์นะคะใยไฟเบอร์ เพราะนั้นแนะนำนะคะทำแบบนี้กินทุกมื้อแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่า ไขมันของคุณมันเริ่มหายไป ควบคู่กับการที่ว่าเราออกกำลังกายหลังอาหารหรือ ออกไปเดินเนี่ยค่ะ พูดออกกำลังกายก็อาจจะไม่ใช่นะคะ ออกไปเดินแค่เดินเฉยๆ เดินธรรมดาเนี่ย มันจะช่วยทำให้น้ำตาลของเราลดลงได้เร็ว แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เป็นสิ่งง่ายๆที่จริงๆแล้วทุกคนทำอยู่แล้ว แต่อาจจะทำผิดวิธีนิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราจะมีสุขภาพที่ดี แล้วที่สำคัญคุณจะดูสวยแล้วคุณจะดูเปล่งปลั่ง การทำ IF ควบคู่ก็ดี เดี๋ยวคราวหน้า Emma จะมาคุยเรื่อง IF นะคะว่า Emma ทำแบบไหน แล้วถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้แล้วเดี๋ยว Emma จะมาแชร์สิ่งที่มีประโยชน์และการวิธีดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ สไตล์ Emma ที่สวีเดนนะคะสำหรับวันนี้ Hej då!